สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำบุญนะคะ ตอนนี้ก็สายมากแล้วนะคะ แต่เราจะใส่บาตรกันนะคะ จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะอันนี้นะคะที่จ๋าจะใส่ก็จะมีนม มีมาม่า มีน้ำนะคะ น้ำแพ็คเนาะแล้วก็มีข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะขามหวานขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอมกับ เกลือนะคะ เอาไว้ ให้แม่ออกที่เขาดูแลเรื่องอาหารที่พระธุดงค์ทั้งหมดเนาะ400 กว่ารูปนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่จะได้ใส่บาตรนะคะ พระธุดงค์400 กว่ารูปก็ยังไงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาใส่บาตรแล้วถ้านะคะ ใครที่เข้ามาชมนะ เดี๋ยวจ๋าขอนะคะ ให้ถูกหวยกันทุกคนเลย ก็เดี๋ยวมาดูนะคะจ๋าอยากให้หวยออกเลขนี้มากนะคะ เดี๋ยวยังไงก็มาชมนะคะ ก็ เดี๋ยวประมาณ เขาบอกว่าประมาณผู้ใหญ่ประกาศนะคะ ว่าประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะค่ะก็คือว่าแดดร้อนมากตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยเดี๋ยวใครมาชมนะคะ เดี๋ยวก็ขอให้ได้บุญกันทุกคนนะ